สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับช่องเอวาแมวเหมียวคิตตี้ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox เราจะมาหา map กันก่อนนะคะ มาเอา map เอา map อะไร เราตัดไปตอนที่เราหา map เจอเลยนะคะ เราเจอ map บ้านแล้วนะคะ นี่ นี่ นี่บอกเลยว่าน่ารักมาก มันมีบ้านใหม่เข้ามาด้วยนะคะ ทุกคนคงรู้แล้ว แต่บางคนก็ยังไม่รู้ คือตอนแรกที่เรามาเล่นแมปเนี้ย คือแบบเราไม่รู้เลยว่าแมปนี้มันสำคัญตรงไหน คือแบบพอพอเล่นมานานๆอ่ะ โคตรสนุกกับทุกคน แบบตอนนั้นอ่ะ คือเราเราไม่นึกเลยว่ามันจะสร้างบ้านได้ นี่เราเป็นคุณหนู ในวันที่ฝนตกเธอคิดถึงกันบ้างไหม ในวันที่ไม่มีใครจะ อุ๊ย ไม่เอาคุณหนู คุณหนูต้องดี คุณหนูกินชาไข่มุกได้ไหมอ่ะ หนู ใส่หูฟังดีกว่าคุณหนูใส่หู มันไม่เห็นหรอกไม่เอาเขามันเจอหูฟังได้เราก็เอา ทุกคนคือแบบดีมาก งั้นเราจะให้คุณหนูกินน้ำไป คุณหนูกินน้ำตลอดเวลาอ้าปากเลยนะ ทำไมทุกคนสงสัยเราต้องใช้หน้านี้นะคะ คือแบบ คือน้องเราบอกว่าหน้านี้เขาใช้ทุกวันเลยแล้วมันก็ ก็มีหลายหน้าด้วย อ๋อ มันก็เลยแบบ เออดีอ่ะ น้องใช้ทุกวันเลย เราจะได้ใช้เป็นเพื่อนน้อง ในวันที่ฝนตกเธอคิดถึงกันบ้างไหม ในวันที่ไม่มีอะไรจะ มา โอ๊ย ฉันมาผิดอีกแล้ว ฉันจะกลับบ้านฉัน ในวันที่ฝนตกเธอคิดถึงกันบ้างไหม ในวัน โอ้โห พี่บริการวิ่ง วิ่งแบบไวมาก เหมือนมีคนกำลัง จะจับเราไปอ่ะ อ้าย เนี่ยพี่บริการเหมือนมีคน พี่บริการเหมือนจะจับเราไปอ่ะ เฮ้ย เราแปลงเป็นคนจนดีกว่า ถ้าเขา ถ้าเขาใจดีเราจะให้ตังค์ หนึ่งแสน มา เลย หนึ่งแสนในเกมนะคะ เขาคงไม่ดีใจอ่ะ เขาคงไม่ดีใจอ่ะ เขาคงไม่ดีใจอ่ะทุกคน ในวันที่ฝนตกเธอคิดถึงกันบ้างไหม เอ้ยไม่ใช่สิ ในวันที่ฝนพัดเธอคิดถึงกันบ้างไหมในวันที่มี What the do was พี่บริการพี่ออกไปให้หมด อืมในวันที่ฝนพัดเธอคิดถึงกันบ้างไหมในวันที่มัน แต่ข้างหน้าร้องไห้เราขอเปลี่ยนหน้าเป็นหน้าพวกนี้นะคะ ฝนตกจริงๆมาก ในแมปนี้มันพัฒนาดีมากเลยทุกคน มันสามารถอินนี่ได้นะ เขาเรียกว่าอะไรอะ น้ำท่วมได้ รออะไรนะทุกคน คือแบบเสียงดังมาก เสียงดัง เสียงดังจังเลยคุณมา เอ้ย อ้าว ฉันกำลังจะขับเลย อืมเราต้องหาตังค์ ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ งั้นเราไปขอทุกคนอยู่บ้านอยู่อะไรนะคะ เราต้องหาบ้านที่มีคนนะ เนี่ยทุกคน งั้นเราต้อง ผมเปียกอยู่ด้านบน โอ้ยผมเราเปียกหมดแล้วตัวเราก็เปียกหน้าก็เปียก อยากเป็นคุณหนู เราจะไปแกล้งคนจะต้องให้เงินคนให้ได้ ขอให้เขาอยู่บ้านได้ไหม ไหนอยู่ไหน เราหาไม่เจอ ไม่เสียใจ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ๋อตกใจนึกว่าน้องเรานะคะ นึกว่าน้องเรามาเล่นน้ำ ในวันที่ฉันพักเธอคิดถึงกันเลยนะ ได้ ได้ มาตรงนี้เลยเขาคงจะ อุ้ย ฝนหายแล้วหายหาย อ้าวนึกว่าฝนหายแล้ว นี่ตรง นี้ ที่เราออกไปนะคะ เสียใจจังเลยเสียใจจังเลย นี่เราต้องขอบคุณเขานะ นี่ อุ๊ยคือคนเลขอะน้ำตาหยดเลย น้ำตาคือแบบเสียใจเขาคนดีมากเลยนะ แต่เขาไปแล้ว เอาเขายังไม่ไปเหรอ ถ้าเขาใจดีเราก็จะเอาแมวเลี้ยงนะเราเลยอะ เขาจำเราไม่ได้ เสียใจจังเลยมีคนจำเราไม่ได้ มันทำให้ฉันต้องรับทำให้เธอได้มีน้ำตาอีกแล้ว มา งั้นเขาคงไม่ชอบ น้อง เอ้ย เขาคงไม่ชอบบริการนะ จะเป็นแค่คนนั้น จะเป็นแค่คนนี้ อยากเป็นคนดีๆ โอ้ยเขาเสียใจเลยอ่ะ นี่เอาออกไปให้หมด เป็นแม่บ้าน แล้วตัดไปตอนที่เราเล่นกับเขานะคะ นี่นะคะ แต่เรายังไม่ตัดนะ เพราะเราขอกินข้าวไปด้วยเพราะว่าถึงเวลากินข้าวของเราแล้วเราก็หิวมากๆ หิวมากๆ หิวมากๆ ฮะ อืม เออ ฆ่าเราอ่ะ เขาเป็นคนใจร้ายงั้น ก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องอีวาแมนเหมียวคิตตี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะ กดกระดิ่ง เดี๋ยวมาคอมเมนต์พูดคุยกันเยอะๆนะคะ